มาดูรูปทางเข้าโบสถ์นะครับ มีพญานาคสององค์ ครับ สวยงามมาก ครับ ฮอดแล้ว อุโบสถดอกบัวกลางน้ำวัดสันติวนาราม ครับ เดี๋ยวค่อยออกมาทำบุญ สแกนทำบุญ ครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ไปกราบพระในโบสถ์ เข้าไปกราบได้ใช่ไหม
ข้างในค่ะ
ครับ โอ้ ป่าใหญ่ ครับ มีป่า เป็นดอกบัว เป็นโบสถ์กลางน้ำนะครับ มีลูกนิมิตล้อมรอบ ป่า ตัวเบิ่มเลย ครับ เดี๋ยวจะเข้าไปกราบพระนะครับ ครับผม ดูภายใน ครับ มีพระพุทธรูป ครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ